มา ออกแล้ว อาณาลี พรวเป็นตัวนำ เฟิร์สเลดี้เป็นตัวที่สอง เทพบุตรของสาที่สามชิสเลดี้ที่สี่นาดาวที่ห้าตอนโซทันเดอร์ นี่พรวเป็นตัวนำคู่เทพบุตรของสาและ เฟิร์สชิสเลดี้ เฟิร์สเลดี้เป็นตัวที่สามโซนเดอร์ที่สี่ดาดาที่ห้าที่โค้งไปสามชีสเลดี้เป็นตัวนำเทพบุตรหันษาที่สอง พรวที่สามโซนเดอร์ที่สี่นาดาที่ห้า ต่อไปเป็นเฟิร์สเลดี้รักกันไว้เถิด โค้งไปสิบออกทางตรง ชิสเลดี้เป็นตัวนำ โซทันเดอร์เป็นตัวที่สอง นี่ชิสเลดี้เป็นตัวนำ โซทันเดอร์ที่สอง เทพบุตรของสาที่สาม มา ออกแล้ว อาณาลี พรวเป็นตัวนำ เฟิร์สเลดี้เป็นตัวที่สอง เทพบุตรของสาที่สามชิสเลดี้ที่สี่นาดาที่ห้าตอนโซทันเดอร์ นี่พรวเป็นตัวนำคู่เทพบุตรของสาและ เฟิร์สชิสเลดี้ เฟิร์สเลดี้เป็นตัวที่สามโซนเดอร์ที่สี่ดาดาที่ห้าที่โค้งไปสามชีสเลดี้เป็นตัวนำเทพุทันษาที่สอง พรพวที่สามโซนเดอร์ที่สี่นาดานที่ห้า ต่อไปเป็นเฟิร์สเลดี้รักกันไว้เถิด โค้งไปสิบออกทางตรง ชีสเลดี้เป็นตัวนำ โซนเดอร์เป็นตัวที่สอง ดีชีสเลดี้เป็นตัวนำ โซนเดอร์ที่สอง เทพบุตรทองสาที่สาม
มาครับเดี๋ยว